หัวเราะอะไรเซนโดไอจิ นายหัวเราะอะไรหน้าคุณ
หน้าคุ้นนี่
<laughs> อย่างที่รู้กันดีว่าคราวที่แล้วเนี่ยกูแพ้มึงอย่าง น่าอับอายมาก พ่ายแพ้กับ deck Gold Paladin มึง deck นารุกูนี่แบบโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอะไรนายก็ใช้ Gold Paladin มาตลอดไม่ใช่เหรอเซนโดไอจิฉันก็นารุคามิไง
หรอ
นายงงอะไร <laughs> อะไรเนี่ยนายเป็นอะไรไปแล้วหรือเปล่า และครั้งนี้นาย Gold Paladin เหมือนเดิมใช่ไหม
รอโย
<laughs>
รอโยพลาดิน
ครั้งที่แล้วมีการปะทะระหว่างคางเงโร่กับรอยัลพาลาดินอันนี้ก็มาเป็นซีซั่น2เรามาต่อ หลังจากที่ได้ลอง test สัตว์ยังไม่ชนะเลย ไม่เป็นไรถ่ายจริงกูอาจจะชนะมึงก็ได้
ดีแล้วดีแล้ว
บ้าเอ้ยทำไม deck มันถึงโหดขนาดนี้ เพราะมีสีเหลือง starter pack ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ทำไมกูไม่มีอย่างมึงบ้าง ของมันครบจริงๆนะเซนโดไอจิมึงก็ยังมีอัปเดตตามชาวบ้านไม่ว่าจะเป็น deck เหลืองไหนก็ต้องมีการ์ดตามนั้นใช่ไหมมีหมามีตัวออเดอร์
มีหมายกับ second order ดีนะไม่ใส่ออเดอร์มิเนว่าด้วย
แหมเอามีออเดอร์ของตัวเอง
ใช่แล้วใช่ของตัวเอง
ครั้งนี้เราลองดูกันดีกว่าว่าระหว่างบรอนเอเซลที่ได้พลังของเสริมมากับนารุคามิ ที่ได้ของเสริมดากอนเวอร์มิเลียน ใครจะโหดเหี้ยมโหดขิงแหมเอาเป็นว่าไม่เป็นไรเรามาลองดูเผื่อเราอาจจะมีหวังมีลุ้นกับลูกเต๋าแห่งโชคชะตาอีกแล้วนะ
ได้มันคุ้นๆว่ะได้มันคุ้นๆแต่มันตาไหนไม่รู้อ่ะที่มึงแพ้อ่ะจำได้ไหม
อีกแล้วนะ
ก่อนสิวะ
อีกแล้ว
さあ行くぞ。
บ้าที่สุดเลย ดูสิ โอ้โห
เปลี่ยนสามพอ
สามกัน เชย น่าจริง เราจะมีกฎพิเศษระหว่างเรา นั่นก็คือ
ไม่มี
ใครจำไลท์เป็นหมา
เร็ว แล้วกูเล่นอะไรอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรถึงจะจำไลท์เดี๋ยวกูจะสู้สุดชีวิตเหมือนกันมา stand up the Vanguard Spark Kick Dragoon
ใครเนี่ย
อีกแล้วมึงเมื่อกี้มึงท่องมา
ชื่ออะไรนะคลิปอ่ะ
คลิฟ
คลิปโอ
คลิฟ
ราชสีห์ฝึกหัด
เอ้ยเย็ดแค่เอาไป
คลิก
จัดไป
ขึ้น
เชิญก่อนเลย
ตัวเลยตัวเลย
เนี่ยลองซี
ไม่อยากทิ้งเลย ทิ้งอีกแล้ว
เฮ้ย ในมือมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเซนโดไอจิ โอ้
standee
มา <laughs> ยังมี stand จิ๋ว โอเค
ผ่านผ่านผ่าน
เข้า turn จัว เฮ้ย ทิ้ง หนึ่งใบเฮ้ยมันคือ cycle แดงเหมือนกันมาเริ่มหลังจัวหนึ่ง เฮ้ อ่ะฉันก็มี เหมือนกัน มา เซนโดไอจิ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอย่างเงี้ยแต่เหี้ยแต่ไม่มี <laughs> บอนเอเซล กับเบอร์มิเลียนไม่เป็นไรเราจะลุยกันเลยดีหรือไม่ ลุยสิลงไป
กูยิงนะ
เชนรี่ มึงมียิงเหรอเด็กมึงมีไอสัตว์ <laughs> บ้าเอ้ยมึงไม่ได้ทุกตาหรอก ลงไป แล้วก็นี่ตัวเสริมนี่ ในเมื่ออีกฝ่ายมันรีบเราก็ต้องรีบก่อนอีกฝ่ายอ่ะ Spark Spike Dragon บอกว่าถ้าเกิด vanguard เป็นนารุคามิ clan อย่างเดียวตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นนารุคามิด้วยแล้วก็ถ้าเกิด vanguard เป็นนารุคามิ unit ที่อยู่แถวเดียวกับมันตัวอื่นจะบวก 5,000 โอเคแค่นี้ก่อน ไป ตีกันเลย18กับเชลลี่ตีบวกด้วยเชลลี่บอกว่า ถ้า unit ตัวนี้ boost และอีกฝ่ายมี rear guard ต่ำกว่า1ใบโอ้โห thank you ครับลืม <laughs> เกือบไปได้เกือบไปนะหรือ turn นี้มีการเล่นออเดอร์ใน turn นี้มันจะบวก 5,000 ก็คือบวก
หู
5,000 ตีจบมันก็จะเข้า soul และจั่วหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะเป็น21
เข้าเลย
เข้าเลยนะ ขี่ไป ไม่มีเอ้ย
นี่จี
ใส่ PG ของอุบามา
อุ้ยไปแล้วหมดแล้วนะ หมดแล้ว หมดแล้ว
<laughs> แน่นอน อ่ะโอเคเชลลี่ skill เข้า soul จั่วหนึ่ง มาตีต่อ21
เข้าก็ได้
เฮ้ยไม่กล้าเลยว่ะโอ้โหไปผ่านนี่
โอ้ เดินจัว
<laughs> ในที่สุดวันตายแกก็มาแล้วเซนโดไอจิ
เช็ค
มึงจะต้องตายโดยที่มึง ride ได้แค่เกรด3อย่างเดียว
ไอเกณฑ์หนึ่งไม่โดนทับ ทำอะไรได้นะ <laughs> พอหาออเดอร์
แหม
หัวทองฟาดฟัน
เฮ้ยหัวทองฟาดฟันมันหัวทองนะ มีชื่อที่ original มากเซนโดไอจิมาฉันชาร์จให้ได้เหมือนกัน
โอ้ thank you จากนั้น
ตีมาเลยใช่ไหมโบแมน
skill คืออะไรนะ ยังไงนะทิ้งมือหนึ่ง
เฮ้ยไม่ต้องทิ้งก็ได้เฮ้ยนี่แวนดีมันต้องเล่นไปตามขั้นตามตอน
ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
ก็คือไปทิ้งตาหน้าแล้วค่อยไล่มึงรีบ
ทิ้งแล้ว คุยด้วย
บ้า รีบไปทำไมเนี่ย
อ้าวแต่ได้ -1นะ
เอ้ย
จากนั้นใช้ออเดอร์ อันนี้เปิด7คอ 1พลังบวก5,000ว้าว
อ่ะฮะ
ฟุ๊บ อ่ะคอคนนี้
เฮ้ย อะไรเนี่ย
บูทไงบูท
เฮ้ยนี่มึงเฮ้ยบูทได้อะไม่มีบูทด้วยเหรอเฮ้ย
มันบูท เดี๋ยวกูแจกบูทได้ดูกัน
ศาสตร์ <laughs> มึงโง่ขนาดที่มึงต้อง เกรด3เลยเหรอฮะ
อันนี้มีการเล่นออเดอร์ สมบัติหนึ่ง
อือฮึ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเซนโดยจิมึง starter pack จริงๆ เชื่อไม่ว่าจะเหลือกันไหน คือปีที่แน่นอนอยู่แล้ว บ้าที่สุด
ล็อกที่ไว้ให้8ใบ ต้องใส่
บ้าเลย เฮ้ย ไหนบอกคุณห่วงแง่ที่แท้ก็มี
แต่มือหมดแล้ว เติมมือก่อนแล้วกันวะ
เฮ้ยโอ้โห full board มาก คลิปนี้เราจะจบกันแค่10 นาที บ้าเอ้ย
ตีเลย
อ่ะ
คนนี้ถ้า unit เยอะไปก็ฝ่ายตรงข้ามบวก5,000แล้วก็ได้เทค
แต่มึงใช้ออเดอร์ไปแล้วด้วย
โอ้ยบวกอยู่แล้วโอเค
skill ที่เลือกคือ
ยกสิรออะไรอ่ะ
บ้า งี้นี่เองไอ้เหี้ยมึง genius move อีกแล้ว มึงไม่ยกตอนตีเสร็จ
เอาล่ะเอาเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
โอ้เชฟถึงว่าเดี๋ยวแม่งคอมา
เตรียมตัวเลย
เท่าไหร่
23
เชี่ย23
โอ้โห 15,000 ไม่พอ
เชี่ย 15,000ก็ไม่อยู่ เข้ามา เฮ้ย critical คีพลัง van
อะไรวะไม่เป็นไรหนี
นี่ยืนคีไม่ได้ขู่ไอสัตว์เผื่อมีลูกตีตาหน้า <laughs> ไม่มี ไม่ต้องมีก็ได้นะ
น่าจะรอดไหม
ไอสัตว์กูเพิ่งเกรด2
โอ้ยลืมจริงด้วย จริงด้วยว่าลืมเลย
<laughs> บ้าเอ้ย
นี่เก็บไปก่อน เมื่อตีเสร็จ พาเพื่อนขึ้นมือ
พาเพื่อนขึ้นมือหมาใช่ไหมเพื่อน
เอาไว้นะ
หมาไว้ตาหน้ามึงเล่นต่อไงเผื่อจะหาย
ตัวนี้อะไรมา
บ้า
ตีไม่เข้าเฉย เจอเข้า
อ่ะเจอเข้าได้
เจอเข้า
อ่ะเจอเข้าหนึ่งได้ใช่ไหม มาเลย ราชสีห์มึงร้อนแรงมึงร้อนแรงไม่เท่าสายฟ้ากูหรอก โอ้โห
รอดไป
ได้
18 18ยังเข้าอยู่
ชี้18ถึงเข้า
23
23
ขอ10,000
เข้ามาเฮ้ยขี้แล้ว
ไป
เบอร์
ต่อเทิร์น
เชี่ย stand and draw and charge เราจะทำยังไงดี ทิ้งหนึ่งใบเพื่ออะไรการป้องกันเป็นเรื่อง
ที่ควรจะเก็บไว้นะ เดี๋ยวมันจบเร็ว
บ้าเอ้ยไม่หรอก เดี๋ยวกูหาใหม่ได้ ตานี้กูต้องลุย ให้เต็มที่เท่านั้น
มันสบายขึ้นกะ
ทิ้งพีจี มาเกียร์สอง หา ออเดอร์ Eternal Thunderbolt ขึ้นมือ นี่คือท่าไม้ตายของ Dragonic Vermillion
อ๋อ
ใช่เมื่อกี้มึงตั้งชื่อว่าอะไรนะหัวทองฟาดฟัน
หมดทองไฟ
ไอสัตว์เอ้ยไอตัวแดง ตัวแดงฟาดสายฟ้า เรามีชื่อไทยของเรา แค่นั้นยังไม่พอ นี่คือไพ่ตายที่แพงมาก ลงมา Photo and Revoltes Revoltes บอกว่า ถ้าเกิดมันลงมาจากที่อื่นนอกจาก Battle Phase ก็คือถ้าเกิดลงจากมือก็คือ soul charge หนึ่งเอื้อไอ้เชี่ยฮิวดังนั้นบวก 5,000 แต่เราไม่ตกใจ เพราะว่าหลังจากนั้นจ่าย counter blast หนึ่งเพื่อที่จะ
อ่า
เลือกได้ 2 อย่างก็คือ retire เกรด2ขึ้นไปของอีกฝ่ายหรือ call เกรด2หรือต่ำกว่าจากใน soul
ดีไทย
ไม่กู call อยู่แล้ว ซึ่งตัวที่ได้ call ก็คือเชลลี่
มาแยะ
แน่นอน and เชนรี
โอ้โห
กูเยอะ ระเบิดเลย ไป อ่ะ อันนี้ระเบิด เลือก unit หนึ่งตัวบวก5,000บวกให้ van เราต้องรีบ อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้จะมีตาหน้าหรือไม่ soul charge หนึ่งเชี่ยของดี ดีไหมนะ ดีไหมนะ ใช้ไหม retire ดีไหม retire ดีกว่า counter blast หนึ่ง retire ไป
โดนไล่
<laughs> เออ บวก5,000ด้วย โอ้โห มา มึง full กูก็ full ไม่ที่ต้องยิงเพราะว่า เดี๋ยวเชลลี่ไม่ทำงาน ไม่ได้ใช้ออเดอร์ อันนี้เชียร์ข้างหน้าด้วย งั้นก็ต้อง ข้างตีก่อน15บวก13 28
แน่นอนเข้าก็ได้
เฮ้ย นี่แหละ ทำ dam เฮ้ย
โอ้ยสวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้า soul จัวหนึ่ง โหล่ำซ้ำล่ำซ้ำมากๆต่อไปเหมือนกัน van จะเป็น28 28
ครับ
เข้านะ เช็คไม่มี
โอ้อยากได้
เฮ้ย อ่ะ เข้า soul จ่วยสักหนึ่งสิ ตีใครดี สีแดงตีข้างดีกว่า
ปล่อยครับ
เอาเลยผ่าน
พอ turn จัว
อือฮึ
มาเริ่มต้น ride phase
อ่าฮะ
unit มีน้อยมากๆน้อยกว่า3ใบมั้ง น้อยกว่า3ใบ
เอาเลยเชิญเลยเซนโดไอจิ
เปิดบัตรหนึ่งเปิด3
นี่แหละความพ่ายแพ้ของแก โดนเกตสองกระหน่ำตี รู้สึกอย่างไรบ้างล่ะ
ตัวลวนลาม ตัวมาตีเลย
เฮ้ยยังจะมีอีกอ่ะมันตี
ตัวตีหมด เดี๋ยวก็มามั้ง
เฮ้ย
เธอตัวหน้าไรก่อน
เฮ้ย เฮ้ยพูดชื่อด้วย
ใช่
แม่งเอ้ย
<laughs> กดท่าก็ไม่ได้ใช้ก่อน
เออ
ตัวหนึ่งจากการ Persona ไร
ยังไงไม่มีตัวตี
ใช่ครับ
เฮ้ยเกรดสองนะเกรดสองนะถ้าใหญ่ไม่มีนะถ้าใหญ่ไม่มีนะใจเย็นนะ แทนที่จะเพอตาหน้าใช่ไหมโอ้แต่อาจจะไม่มีตาหน้าสำหรับมึงเลยก็ได้ เฮ้ยตีเลยเหรอ
แน่นอนหมดแล้ว <laughs> อะไรวะ
เฮ้ย โนกาด โอ้ย หนักแน่น
คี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 อ๋อ
เฮ้ย
ในแค่นี้
เอ้ย2 dam เช็ค เช็คEternal Thunderbolt ฉันไปอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยกาดไงอยู่30เนี่ย บ้าเอ้ย
แว่นแหละ
ว่าไปนะ กูก็ไม่มีการ์ดเหมือนกัน เชี่ย
ไม่จืดจังวะ
นี่เราจะเร็วขนาดนี้เลยเหรอ มันว่องไว จัวหนึ่งเฮ้ย9ทิ้ง Eternal Thunderbolt ไรมาจงทลายกรงแห่งการปิดผนึกและจุติลงมาร่างแปลงแห่งสายฟ้า Dragonic Kaiser Vermillion เป็นไงล่ะมึงไปท่องมาด้วยนะ
ไม่
<laughs> มึงไม่เบียวบ้าง ไม่เบียวสักหน่อย โอ้อะโอเค skill ของ Thunderstorm Dragoon บอกว่าเมื่อถูกเกรด3นารุคามิทับก็คือเปิด7หานารุคามิ1ใบขึ้นมือ และนารุคามิของฉันก็คือตัวนี้ ถ้าเกิด van เป็น clan นารุคามิอย่างเดียวก็คือจะได้ tag นารุคามิด้วยนี่เป็นไงอยู่ดีก็มี clan เอ้ยมึงยังไม่โชว์ท่ามึงเลยนะ
ตัวอะไรวะ
<laughs> มามึงไง
จะมาไม่หนานะมีแต่หมา
เฮ้ย เป็นเพราะนายไม่เชื่อมั่น มือกี่ใบจะไวหรือไม่
แพ้
มางั้นก็ลงเลยดีกว่า มาลงทับเลย เป็น Love Crew Hammer Dragon อันนี้ก็เป็นตัวเสริมของนารุคามิเช่นกันมึงมี promo ของมึงกูก็มี promo ของกู เราเป็นนารุคามิเราก็ต้องนารุคามิให้สุดหรือเปล่า ใช่แล้วนารุคามิให้สุด ใบนี้ และ ใบนี้และระเบิดตัวเองบวกแวน 5,000หลังจากนั้นขอใช้ท่าไม้ตายของ Vermillion Eternal Thunderbolt มันบอกว่า ถ้าเกิดอยู่ใน drop สามารถเล่นได้ถ้าเกิดเล่นใน drop มันก็จะปาไปบาย
ของกูด้วยป่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนไม่มี นี่คือความสามารถเฉพาะของ
อะไรวะ
Vermillion เท่านั้นบอกว่าเลือก vanguard หนึ่งตัวใน turn นี้ถ้าเกิด hit rear guard มันจะไปบายแทนที่จะ retire และถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มี rear guard อยู่ด้านหน้าเลยแถวหน้ากูจะบวก 5,000
โต
<laughs> อันนี้เชียร์ด้านหน้าก่อน 5,000 โอเคดังนั้น skill ของ Vermillion จ่าย counter blast หนึ่งจ่ายตัวไหนดีตัวนี้แล้วกัน ดังนั้นเลือกนารุคามิ2ตัว บวกกริ๊ก บวกตัวละ 5,000 แล้วจากนั้นเลือกตี rear ได้โหมีตัวเดียวไม่เป็นไร แต่ไม่ฮิต2ตัวอยู่ดีอดใช้ท่าเลย ตัวนี้ดีก่อน23 vanguard อย่าเสพเสพทำไมไม่ต้องเสพ ไม่มีมือแล้ว
ใช่อยากเสพจังเลย กา20,000แม่งเลย
<laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ย ไม่น่าเลยไม่เป็นไร โอเคตีเสร็จจ่าย counter blast หนึ่ง bye bye
ได้
นั้นจั่วหนึ่งใบเชี่ย เมื่อมีการ์ด bye bye soul blast หนึ่ง ออกมา เมื่อไม่มี rear แถวหน้า บวกอีก 5,000 จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก พลาดเลยไม่เป็นไรอ่ะ28
PG ไปเลย
PG 2
แย่มาก
เอ้ยจบเร็วอ่ะ
เออ อะไร วะ
เจอเช็คไม่มี เอ้ยมี4 dam เหรอเพื่อน ดีได้มาอ่ะทีมคีโชว์ยิง1 dam
พิ้วเงี้ยวไม่หมา
จากนั้น skill ของวาลดอนมังกรพายุ อ่ะถ้าเกิดในตานี้มีการทิ้งการ์ดในมือ ถ้าเกิดมันอยู่ใน drop หรืออยู่ในช่อง rear ก็คือจ่าย Energy Blast 3เอาการ์ดที่ทิ้งขึ้นมือได้ เป็นไง คอมจอยสุดๆแม่ ฝังไป28บวก8 36
33
เฮ้ย
38
โอเค อ่ะอันนี้ไม่มีฮิตเอ้ยอดได้ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ตีบอกว่าถ้าเกิดตี vanguard อ่ะก็คือจ่าย soul blast 2หลังจากนั้นเลือกบาย1ตัวถ้าไม่มีบายก็คือได้จั่ว30 38เชี่ย เฮ้ยสุดยอดมากเซนโดไอจินี่กายกาดจนหมดมือเลยเหรอมี7ใบเองไม่เยอะเท่าไหร่
เฮ้ ย เวฟน้อย
ไม่ได้ใช้ท่าเอ้ยแต่มีได้เรียกฟรีไม่ใช่เหรอ
แน่นอน
persona ไรหรือไม่
ไม่มี
<laughs> ดัลลี่เพอร์ไปไงฉันจานให้มา
ไป ใช้เลย
ใช่
เฮ้ยไม่ได้ เผื่อหมาอ่ะเผื่อม้าทองมา
เผื่อมาทอง
ต้องเผื่อม้าทองด้วย
skill ก่อน skill ก่อน
โอเคโซบัส แย่มากเลย
เฮีย มาเซนโดไอจิ แม่เมื่อกี้ฮิต2ตัวนี่ได้จ่วย2ใบเนี่ย
ม้าทองทำอะไรได้นะมอเตอร์บาร์
คอร์บาอะไร
เนี่ยเอเนจีชาร์จ
Energy Blast ก็คือดู top 3ทำไมกูต้องมาอ่านให้มึงเนี่ย
ดีมาก
แล้วก็ call 1ตัวที่เกรด3ต่ำกว่าที่คนละชื่อกับตัวม้าทองใช่
ไปลงกับมัน
call มา ใช่ call มาที่ช่องว่าง
อือฮึ
ถ้าเกิด call ตอนจบ turn ม้าเนี่ยจะกลับไปใต้กอง
แต่คนไม่ไป
ใช่
สัตว์
<laughs> มาเป็นเหยื่อให้กับ Eternal Thunderbolt ของฉันซะเซนโดไอจิ
เกิดดวงดีเว้ย
เผื่อดวงดี เฮ้ย
แล้วก็เลี้ยงได้
อะไรเนี่ย ฮะ
ต้องโชคดีได้
ใช่แล้ว
เท่านั้นเลย
โอ้โหเมื่อกะเอาตัวโปรโมมายกโปรโมไป1 2 3
3 ตัวแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ยกพีจี มาดิ
ตีหมดเลย
เป็น
14ขอ5,000
ขอ5,000เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
ดีดกับใต้กอง แตน13สกิล
13
รัฐบาลหนึ่ง
อือฮะ
1 2 3 4 5 6 7
เออ เฮ้ย เด็กรักมึงเหลือเกินนะเซนโดไอจีแต่มึงจะมีตาหน้าหรือเปล่า บ้าเอ้ยคนแบบนี้
อีกใบ
เชียแต่ก็เป็นเหยื่อให้กับ Eternal Thunderbolt ของกูอยู่ดี
ถ้ามีโบแมนนะ ไอหัวเขียวมึงเตรียมตัวออกมาเลยแต่เลยไม่ได้ชาร์จหรอก โบแมนดีกว่า
โฟแมน
เฮ้
สั่งจะคอทับบอกมึงจะกลับสองทีเหรอ
ย
มึงจงเป็นเหยื่อให้กับสายฟ้า
โดนซะ โดนซะไอ้พวกนี้
จงเป็นเหยื่อซะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ที่มึงต้องโดน
ขอพีจีแม่งเลย
เฮ้ย เชี่ย
เอาไป
เนอะ
แล้วก็บวกหมื่น เป็น23
23เชี่ยต้องเผยแล้ววะ
อีกแล้วเหรอเผยอะไร
อ่ะ ใช้ Defensing Law Defensing Law บอกว่าเลือก Guardian ที่ไม่มี Sentinel 1ใบก็คือ call ถ้าเกิด retire จากช่องการ์ดจะเอาการ์ดนั้นขึ้นมือและใบนี้ก็ได้คือการ์ดหมื่นและใบที่กูจะเอาก็คือ ใบนี้
โอ้โห
60,000 ไม่เข้าแน่นอนหลังจากนั้นเมื่อ retire เอาใบนี้ขึ้นมือ เป็นไงล่ะ บางที over ก็มีแบบนี้แหละไปเลยเอ้ยยังมีไว้การตาหน้า ดีมาก
ขึ้นมาด้วยกันทำไมนี่
เฮ้ยแต่ก็ต้องกาดยับอยู่ดี
14
14
ขอ9,000ดิ
ขออีก5,000 5,000ให้
18ขอหมื่น
18ขอหมื่นให้ 15,000
สกิลคนนี้
นะฮะ
ยกนี่
เอ้ยเงียบๆนะเซนโดไอจิอ่ะฮะ
สกิลคนนี้ สแตนกลับไป
แล้วไงต่อ แค่นี้
จบ ไปด้วยกัน
stand ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อแบบ ตั้งหน้า
ไปที่จะดีดเพื่อนทิ้งไป
รองรับ
ดีดเพื่อนหนีไป
โอเค stand and draw Persona ไรโล ตัวหนึ่งอ่ะโอเคระเบิด บวก 5,000
ระเบิดอีกแล้ว
แน่นอน เพราะฉะนั้น เชี่ยแต่ไม่มีเล่นออเดอร์ไม่เป็นไร ลงมาแรงๆ อีกสักหนึ่งตัวสิ ลงมา soul charge อี หิวไปแล้วบ้าเอ้ย ใช้ตัวนี้ counter blast บวก 5,000ให้กับ ไอตัวนี้บวก ต่อที่สุด ได้แค่นี้แหละไป
ที่สุด
ตี3ตัว23ไม่ใช่23ตอนนี้เพิ่มมา33 PG ไม่ใช่เหรอป่ามา
อะไร กาดทำไมอ่ะ กาดทำไมบ้าเรา คิดก่อนดิ
เอ้ยยอมตายเลย มันมีฮิต2ด้วยจัวนะ
เข้ามาเลย
เอาเลยจริงปะเนี่ย เชยอะไรกันครับอะไรกันเนี่ยไป ไม่มีปาฏิหาริย์ให้มึงหรอก
มี
เฮ้ย บ้าเลย
อะไรกันครับเนี่ย เป็นไปได้ยังไง
นั่นนี่เป็นไปได้ไงวะ บ้าล่ะ15 25 33อันนี้เชียร์ด้วย PG 2ใบเปล่า
อยากมีสองใบจังเลย เฮ้ยเพิ่งออกไปเดียวเอง
มึงจะฮิวติดกันลงเมื่อไปแล้ว เอ้ยโดนไปเซนโดยจิไป
โดน
เฮ้ยไม่กาดเหรอมี PG ไม่ใช่มึงไม่ใช้จริงอ่ะ มึงไม่ใช้ก่อนแล้วมาหวังดอกสุดท้าย
ค่าเท่ากัน
ค่าเท่ากันเหรอ
ก็รอดเหมือนกันถ้าได้หิว
รอดจะได้จบไง เฮ้ยโอ
โอ้ถ้าพี่จีสองใบแล้วรอดแล้ว
้
มาไงเนี่ยมาทำไม
โอ้ยอะไรเนี่ยเหี้ยไม่มันไม่มันเลยเหี้ยไม่มันเลย
มารัวๆขวาย ไปเลย
มึงรีบอ่ะมึงรีบอ่ะ
มึงอะรีบมึงอะเนี่ย เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
ไอ้จัดไม่มีทางได้ไงหรอกเหลือโคตรเยอะเลย มาจ้ะ เป็นที่ของเธอ
เย้ย